ไข่มุกไข่มุก ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรใครมีสำลีไหมคะใครมีทิชชู่ไหมคะขอทิชชู่ฉันด้วยหน่อยค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรนะไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บนะคะหายแล้วนะคะหายแล้วนะคะเดี๋ยวครูทายาให้นะคะ
ไข่มุก โทษนะครับ ไม่เป็นไรนะไข่มุก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ
ไข่มุกพี่วินอยู่นี่นะ
นิดนึงนะนิดนึงนะ ขอพี่ล้างแผลนิดนึง แผลลึกกวิน น่าจะต้องเย็บ
ไม่เอา หมอไม่อยากไปหาคุณหมอ
โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
พี่ล้างแผลให้ก่อนนะ นิดนึงนะคะนิดนึงนิดเดียวค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะคุณดา ถ้าคุณดายืนยันว่ารู้จักกับสองคนนี้ดิฉันอนุญาตให้รับกลับได้เลยค่ะ
เดียวค่ะ
คุณเหมสุดาขอคุยกับคุณค่ะ
ครับคุณดา ครับครับ โอเคครับก็ได้ครับ ครับ
มามีจะมารับไข่มุกไหมคะพี่วิน
คือตอนเนี้ยมามีเขาติดงานอยู่นะคะเขามารับไข่มุกไม่ทันแต่ว่า มามีเขาบอกว่าให้พี่วินเนี่ย พาไข่มุกไปหาหมอก่อนแล้วเดี๋ยวมามีกับแดดดี้จะรอไข่มุกอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่า วันนี้พี่วินไม่ว่างนะสิเดี๋ยว ให้ คุณครูพาไปแล้วกันเนาะ
วินงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูบ้านกันวันหลังก็ได้ วันนี้วินพาน้องไข่มุกไปหาหมอเถอะ เดี๋ยวให้พี่วินพาไปหาหมอนะคะ ขอทำแผลให้นิดนึง ไปถึงโรงพยาบาลจะได้ไม่เจ็บนะ ไข่มุก
เอามาเลยค่ะ นี่อะไรไหมคะ ของโปรดของใครคะ
ของหนูค่ะ ไข่มุกบอกคุณยายเองว่าให้ทำเมนูนี้
ถ้างั้นทานให้หมดนะคะ อ่ะ ข้าวซะก่อนจะได้ไม่เปื้อน
พี่วินก็ชอบกินเหมือนกันค่ะแถมยังให้ไข่มุกสอนให้ทำด้วยนะคะ ไข่มุกสอนพี่วินปั้นมีทบอลรูปหัวใจให้มัมมี่ไปตั้งหลายดวงเลยค่ะ
หรอคะ
ค่ะ
อืม แล้วไข่มุกรู้ไหมคะ ว่าพี่ปลายทองเนี่ย เขาชอบขี่เจตสกีเหมือนไข่มุกเลยนะคะ
จริงเหรอคะ ชอบเหมือนไข่มุกเลย เอ๊ะ และเด็ดดีแอบหนีไข่มุกไปเล่นเมื่อไหร่คะ
ก็ ตอนที่แต่ดีไปปรานบุรีหลายๆวันไงคะ แต่ว่าตอนนั้นไข่มุกเนี่ยติดสอบแต่ดีก็เลยไม่ได้ชวนไป ทานต่อสิคะทานให้หมดเลยมา คำใหญ่เลยนะคะ
ไข่มุกมาค่ะมามีป้อน อร่อยไหมคะ
ต่อให้โลกจะร้ายเพียงใด แค่ฉันมีเธอจับมือข้างกันเรื่อยไป บางครั้งมีน้ำตา แต่สองเราจะข้ามไป อีกกี่พันปัญหาใดๆแค่ฉันมีเธอต่อไปจนวันสุดท้าย แม้หนทางแสนไกล จะไปให้ถึงดวงดาวนั้น ด้วยกัน